สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเอาพริกลงกระถางกันนะทุกคน ก็ในนี้นะคะก็จะมีพริกอะ6ต้นนะ ก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยจะเป็นคล้ายๆแบบพริกชี้ฟ้าทุกคน เราเพิ่งไปซื้อกันมาวันนี้นะคะ แล้วก็นี่เนาะ อันนี้เป็นคล้ายๆพริกชี้ฟ้า2ต้น จากที่บีดู ในรูปอะเนาะ แล้วก็อันเนี้ยเคยปลูกมาแล้วเมื่อ2-3 ปีที่แล้วอะทุกคน อันนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่พี่ติ๊กซื้อมานะ ก็จะเป็นพริก อันนี้บีก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือพริกอะไร อ๋อ นี่ฝั่งนี้นะคะ ชิลี มีทั้งหมด6ต้นนะคะ อันนี้ก็คือพริกจริงๆ พริกที่แบบเผ็ดๆอะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปลูกกระถางนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงอะเดี๋ยวจะไปปลูกปาปริก้านะคะ เดี๋ยวมาลงมือปลูกกันเลยจ้ะ อันนี้บีได้ใส่ ขี้ไก่ไปแล้วนะทุกคน แต่เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่แบบว่าเยอะๆนะ เพราะว่า พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ใบมันโต บีเคยปีที่แล้วอะที่บีใส่ไปเยอะอะใบมันใหญ่มากเลยทุกคน แล้วหลายคนก็บอกว่าเอ้ยใบมันอะไม่ต้องเด็ดทิ้งก็ได้ ก็คือว่าเอาไปทำอาหารได้ นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวปีนี้พยายามจะใส่ขี้ไก่น้อยๆ บีก็ใส่ไปนิดเดียวแหละพูดถึง เขาก็บอกว่าให้แค่ รดน้ำเงี้ยก็น่าจะเพียงพอ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะปลูกไอ้2ตัวนี้แหละที่ได้มาใหม่เนี่ย ปลูกฝั่งนี้นะคะ ปลูกริมสุดเลยเนาะ เสร็จไป2ต้นแล้วทุกคน ปลูกแบบง่ายๆมากๆเลยนะ เหมือนที่บีปลูกทุกปีแหละ แล้วก็อันนี้นะคะ3ต้นนี้จะเป็นแบบเหมือนกัน อันนี้เป็นชิลีเหมือนกันเห็นไหม นี่นะคะ3ต้นนี้จะเหมือนกัน บีก็เลยจะ ปลูกไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไอ้ต้นกลางเนี่ยมันจะเป็นแบบต้นสูง น่าจะสูงกว่าเพื่อนน่ะ นี่นะคะ ก็เลยว่าจะปลูกกลาง เพราะว่าข้างๆให้มันแบบว่าต่ำ2ต้น แล้วก็ตรงนี้ก็ต่ำ แล้วก็ตรงกลางสูงอ่ะต้นเดียว มาปลูกกันเลยค่ะ เฮ้ยทุกคน บีทำผิด เดี๋ยวนะ บีเจาะหลุมมาแค่5หลุมเองอะ ทำหลุมบีต้องทำหลุมใหม่นะคะ คือมันเหลืออยู่4ต้นไง แล้วบีปลูกไป2อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีประมาณนี้เลยจ้ะ อันนี้ต้นใหญ่นะ เราจะมาปลูกตรงกลาง เดี๋ยวมารอดูผลผลิตปีนี้กันนะทุกคนว่า มันจะเยอะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าจำได้ไหมทุกคนว่าปีที่แล้วปลูกปาปริกาเนาะ แล้วมันออกมาเป็นผลกลมๆอะแต่ว่าผลผลิตเยอะเหมือนกันนะ บีก็ไปแจกเนาะให้แม่ย่าให้พี่สาวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แจกเพื่อนๆไป ประมาณนี้เลยแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นชิลี แล้วก็ต้นสุดท้าย คือบีชอบปลูกพริกทุกปีเลยนะ เพราะว่าอย่างน้อยอะมันก็ ต้นทุนเขาเรียกว่าอะไรนะ คือว่าเราไม่ต้องไปซื้อตามช็อปอะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไปซื้อตามช็อปเนี่ย มันก็อาจจะมีพริกที่แบบว่าพริกที่มันไม่ใช่พริกอะทุกคน <laughs> ถึงจะเป็นเผ็ดของฝรั่งอะเนาะ แต่มันก็สำหรับเอเชียเราเงี้ยมันก็ไม่เผ็ดพอไงทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็มาปลูก แต่บางทีอะเรามาปลูกเองอะมันก็ยังไม่เผ็ดพอ คือมันขึ้นอยู่กับอากาศจริงๆทุกคนว่าอากาศมันเป็นยังไงนะ มีแดดเพียงพอหรือเปล่า ถ้าแดดเพียงพอแบบบ้านเราพริกเผ็ดแน่นอนจ้า โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะ โอ้เดี๋ยวบีต้องรดน้ำอีกทีนึง มาทุกคน มาถึงกระถางตรงกลางบ้างนะคะ เดี๋ยวกระถางตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวบีจะให้ทุกคนดูก่อน อันนี้จะเป็นพริกปาปริก้านะทุกคน ซึ่งมันจะเป็นลูกกลมเหมือนปีที่แล้วเหมือนกันเดะเลยค่ะ อันนี้นะ แล้วก็เราจะมี3ต้นนะคะ อันนี้2เนี่ยจะเหมือนกัน แล้วก็ จะมีต้นนี้ที่ แตกต่างกันหน่อย อันนี้เป็นปาปริก้าเห็นไหม อันนี้จะแตกต่างกันหน่อย บีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาไอ้ต้นนี้ไว้ตรงกลาง <laughs> คือบอกว่าแยกเขานิดนึงอ่ะแยกนิดนึง มา อันนี้คือบีใส่ขี้ไก่ไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำหลุมสามหลุมแล้วก็รดน้ำ อันนี้ส่วนมากก็จะมีเชือกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้ามันสูงอะเนาะ มันจะล้มอะทุกคน มันต้องมีตัวช่วยแบบว่าพยุงกิ่งก้านไว้อะ ช่วงเนี้ยปลูกดอกไม้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยทุกคน ทุกคนบีขออภัยไอคลิปก่อนหน้านี้ที่บีเก็บ ตำแยใช่ไหมใบตำแยเนาะพอเบียร์ไปต้มเสร็จใช่ไหมตอนแรกกะจะทำคลิปต่อที่แบบมากินตอนเช้าทุกคนเชื่อไหมว่า ต้มตอนคืนนั้นใช่ไหมแล้วก็ตอนเช้าบีมาที่บ้านพักร้อนน่ะตอนเช้าบีตื่นขึ้นมาประมาณ 10 โมงเช้า 9 โมงหรือ 10 โมงนี่แหละมา หุงข้าวแล้วก็ นึ่งปลาแซลมอนที่เหลือตัวนั้นก็คือหมดไปแล้วตอนนี้นึ่งแซลมอนแล้วก็พอมาถึงบ้านพักร้อนน่ะบีกับพี่ติ๊กก็หิวมากหิวแบบสั่นเลยทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรก็รีบกินเลยคือไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้เลยบีคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเก็บตำแยอีกรอบนึงนะคะที่บีทำก็คือว่า แค่ต้มก็คือแบบว่าไอ้ที่เป็นขนๆเป็นหนามๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีเลยนะคะก็คือรสชาติแบบผักทั่วไปแหละทุกคนใครเคยกินผักโขมลวกเงี้ยก็จะคล้ายๆกันแต่ผักโขมอ่ะมันจะไม่มีแบบว่ามีแบบว่าเวลาเรา เอาเข้าปากเงี้ยมันจะไม่มีความรู้สึกว่าเป็นขนๆใช่ไหมแต่ว่าตำแยไอเนี้ยมันมีความรู้สึกแบบนั้นแต่เพียงแค่ว่า มันไม่แบบ ได้แบบ คือมันไม่เคี้ยวมันเคี้ยวไม่ยากอะทุกคนมันคือผักปกติเนี่ยแหละนี่แหละพอมีคนถามมานะบอกว่าแล้วเวลากินแล้วเป็นยังไงมันก็ผักเหมือนผักลวกทั่วไปเลยเหมือนผักลวกทั่วไปคือไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะคะดูเหมือนเป็นหนามใช่ไหมแต่พอเราลวกอะมันก็ไม่เป็นอะทุกคนมันก็ไอ้พวกแบบหนามอะไรเงี้ยเพราะมันยังอ่อนอยู่เนาะอย่างที่บีบอกส่วนมากเขาก็จะเก็บแบบอ่อนๆไปโอเคมาเดี๋ยวเรามาปลูกพริกปาปริก้ากันเลยจ้า บีลืมบอกทุกคนไปอันนี้ก็คือดอกไม้นะคะที่บีต้องเอาไปปลูกนนก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องปลูกนะคะ นี่เลย3กระถางนี้นะคะเราต้องปลูกเนาะ อันนี้เมื่อวานนี้บีเอาดินใส่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเตรียมที่จะปลูก กุรกูนะคะก็คือแตงกวาเนาะ เดี๋ยวบีขอวางไว้ก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระถางอีกทีนึงนะคะนี่ต้องเปลี่ยนกระถางเพราะว่าเดี๋ยวรากมันจะได้ขยายนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เอาลงไปก่อนฟึบ <laughs> มันใช่ความคิดที่ดีไหมอาจจะไม่ใช่นะคะบีทำให้ดูก่อนนะคะนั่นแหละเดี๋ยว3กระถางวันนี้นะคะก็ต้องปลูกเนาะ ดอกไม้เริ่มจะผลิบานทุกคน ทุกคนเดี๋ยวบีจะ อุ้ยมาเก็บตำแยนะคะ ซึ่งเขาย้ายมาให้บีตรงนี้เนาะแต่อันเนี้ยมันเริ่มจะแก่แล้วนะทุกคน แต่พอเราเอาไปกินมันก็เอาไปลวกเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าออกเหนียวๆนิดนึงอะแต่ว่ามันก็อร่อยนะ มีน้องถามมาอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันก่อน เพราะว่ามีน้องถามบอกว่า พี่บีถ้าโดนแล้วมันคันเหรอคะ ก็ตำแยค่ะ มันต้องคันอยู่แล้วนี่นะ นี่นะคะ เห็นไหมมันจะเป็นขนๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นขนๆนี่ แล้วก็ใบก็ออกเป็นอย่างนี้นี่ นะคะ แต่พอเรากินไปแล้วเนี่ย เราจะไม่รู้สึกว่ามันระคายเคืองในปากเนี่ยนะคะ นี่เป็นขนขน เห็นไหม ไหมคะเป็นขนขนนี่นะ ประมาณนี้เลย อันนี้ถือว่ายอดใหญ่นะทุกคนนี่นะคะ สวยมาก แต่ดูเหมือนจะแก่แต่ยังไม่แก่มากเท่าไหร่ทุกคน ก็ตรงนี้มันอาจจะแบบว่าได้ดินดีอ่ะ ก็ตัดไปเลยค่ะ อันนี้บี้ใส่ถุงมือ2ชั้นนะ <laughs> กลัว เพราะว่าเคยโดนแล้วก็คัน คัน คันมาก คันมากจริงๆ บีคิดว่าครั้งที่แล้วบีเก็บไปเยอะนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอกินของเรา2คนอ่ะทุกคน เพราะลวกแล้วก็มันก็เหลือ ก็ไม่บอกว่ามันเหลือนิดเดียว แต่ว่ามันก็ยังไม่พอกินอ่ะ <laughs> บีว่าบีเก็บไปเยอะเลยนะ คือลวกแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่พออยู่ดี ก็เลยมาเก็บเพิ่มนะคะ กินกับปลานึ่งอ่ะ อร่อยมาก โอ้ย อร่อย แล้วก็ทำน้ำพริกแจ่วอ่ะทุกคน อร่อยมาก นี่นะ เมื่อกี้โดนไปละ คัน เฮ้ย โดนคัน คันเนี้ย ตำแยคันอยู่แล้ว คนฟินอย่างที่บีบอกไป เขาก็จะเอาไปทำซุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปทำซุป เอาไปทำแพนเค้กอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ต้องแบบว่า ปั่นๆก่อน ปั่นๆก่อน แล้วค่อยเอาไปทำ แต่เราก็คือลวกกินก็อร่อยแล้วว่าเราอะ นี่เลยค่ะ เบียร์ไปแช่น้ำก่อนนะ เอาไปล้างแล้วก็แช่น้ำก่อนนะคะ แต่คือพอเราลวกอะดินมันก็ออกอยู่ดี พวกแบบว่าฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ออกอยู่ดี นี่นะ เดี๋ยวตรงนี้จะเก็บให้หมดเลยเพราะว่า ครั้งที่แล้วกินไม่พอ <laughs> สองคนกับพี่ติ๊ก โอ้ยคัน โอ้ยแอบโดนเมื่อกี้ คัน ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมเยอะมาก นกเยอะจริงๆ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ถือว่าโอเคละ ก็ไอตรงกลางข้างในนั่นเนาะเป็นลาปาร์เปรีนะคะ ราปาร์เปรี เขาเอาไปทำพายทุกคนที่มันออกเปรี้ยวๆอ่ะก็คือภาษาอังกฤษก็คือ rhubarb นะคะ rhubarb นี่เนาะ รอให้มันโตก่อน ทุกคนตอนนี้คือ ฝั่งทะเลสาบอะลมไม่ค่อยแรงละเดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปดูกาติสกันนะก็ไม่แน่นะคะวันนี้อาจจะยกขึ้นมาเพราะว่า เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันเคลอะขนาดไหนถ้ามันไม่เคลอะมากก็เอาไว้ก่อนแต่ถ้าเคลอะมากก็คือต้องยกขึ้นนะคะเพราะเมื่อวานเนี้ยลมแรงมากแล้วก็เมื่อเช้าตอนที่เรามาก็คือลมแรงมาก พี่ติ๊กบอกว่าวันนี้ต้องยกขึ้นแล้วตอนแรกกะจะไปสองคนไงคราวนี้ก็ไปคนเดียวได้ โอเคไหม โอเคไหม ไปค่ะ <gasps> วันนี้อากาศดีอีกแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้นะคะอากาศอ่ะจะดีมากๆอาทิตย์หน้าด้วยนะทุกคน จะอากาศดีมากๆ พี่ติ๊กไปเก็บขี้ไก่ เห็นไหม ไอ้ขี้เป็ดขี้เป็ดขอโทษทีขี้เป็ด บีกวาดแล้วไปกองกันอะดูตอนที่บีตัดหญ้ามันที่บีตัดหญ้า โอ้ ทุกคน บียังล้างไม่เสร็จเลยนะพี่ติ๊กบอกมาดู แปลงผักกับฉันหน่อย เดี๋ยวบีต้องไปล้างอีกหนึ่งนะคะ สรุปแล้วอ่ะได้ปลาสองตัว ปลาเฮากี่นะ ไอปลาลายเสือบีก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเป็นภาษาไทยเลยนะแต่เฮากี่ค่ะ คือตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยวเราจะไปปล่อยกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย โอ้โห ดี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  ทุกคนดูพี่ติ๊กทำให้อุ้ยน่ารักมากเลยดู
No, jo tuollaiset väliaikaiset, kato,
โย่
vedetään pois.
เออพี่ติ๊กบอกว่าทำแบบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบชั่วคราว เพราะว่าถ้าสมมติว่าปีถัดไปอะถ้ามันไม่ประสบผลสำเร็จอะก็จะ รื้อทิ้งไป นี่ โน่ นี่
Tästä näin. Vähän puuttuu verkkoa, etulaita puuttuu.
อ๋อ
Tää verkko on jo, kato ennestään.
Verkko verkko อันนี้ก็คือตาข่ายนะคะนี่ไหมตาข่าย
Miksipä en laittaisi.
พี่ติ๊กบอกว่ามันไม่พอข้างหน้าค่ะ ตาข่ายหมด <laughs> ตาข่ายหมดพอดีเหลือด้านหน้า ค่ะ ยังไม่ได้นี่
En mä tiedä, ei tää jänikseen tää pitäisi nyt sitten pitää tällainen.
เออ
Ei se ylivarmaa haittaa.
เอาไว้กัน กระต่ายทุกคน เอาไว้กันกระต่าย กระต่ายเยอะค่ะ
Kyllä se niinku, meinasin kiroilla, mutta kyllä se harmittaa, kun
<laughs>
jänis syö sen, mikä on kerennyt 10 senttiä.
ใช่ เพราะว่าทุกปีอะที่เราปลูกกันข้างนอกอะอย่างที่บีบอกไปอะกระต่ายมันมากินไงทุกคน คือมันขึ้นแบบกำลังแบบ กำลังแบบออกดอกแล้วถัดไปก็จะเป็นแบบว่าผลผลิตอย่างเงี้ยกระต่ายก็มากินเนี่ยทุกคน พอเรามี
Oliko muuten, jäikö toi sun mielestä toi
ฮะ มีแต่
sipulinurkkaus noin eilen?
ยุสยุสสีนะ
Tää.
เดี๋ยว
No jäikö se tolle auki? Vai onko siinä käynyt joku?
Hetkinen.
Niin. Mä katsoin vaan, että eikö me heitetty muuttajille, että onko siinä joku käynyt vähän niin kuin katsomassa.
เอ๊โว้ย เอ้พี่ติ๊ก ดูพี่ติ๊กบอกบีมันมีตัวอะไรมากินหรือเปล่าบีบอกไม่ใช่หรอกเธอมันอาจจะเป็นคือเมื่อวานเนี้ยบีไม่ได้เอาดินอ่ะปิดไงตรงเนี้ยเพราะว่า kuoria อันเนี้ยก็คือ sipulin kuoria คือแบบว่าเปลือกมันอ่ะบีไม่ได้เอาดินอ่ะถมมันแบบเนี้ยเออมันก็เลยเนี่ยเหลืออย่างเงี้ยเราก็แล้วมันเอาจะดินกลบทำไมมันไม่ต้องกลบได้ไหมเพราะไม่ลมนะบีบอกพี่ติ๊กว่าลมมันแรงอ่ะมันก็เลยพัดหนีพี่ติ๊กนึกว่ามีตัวอะไรมากินไงไม่มีค่ะอาลูกพี่โอ้ยน่ารักมาก ทุกคนช่วยบอกบีหน่อยว่าไอที่เราปลูกไปเนี่ยเราควรจะหาพลาสติกอะมาคลุมหรือเปล่าหรือว่าปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละอันนี้เป็น sipuli แล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็น herne หรือว่าไม่ต้องบีก็ไม่รู้เหมือนกัน
Joo, ei tässä nyt niin kauheasti ole viittinyt ressata, mutta kun mä katsoin, että tätä verkkoa on
No verkko on, sit voi laittaa joo.
näköjään tämän verran. Enää tuohon eteen yksi sivu.
นี่ นี่
Siitä voi sitten sen verran aina avata.
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้บีจะเอามาปลูก
Tai itse asiassa tästähän hyppää yli. Minä hyppään tästä yli.
คนดู ปีนี้บลูเบอร์รี่จะขนาดไหนทุกคนดูดอกเขาค่ะ ทุกต้นน่ะ คือแดงไปหมดเลยอ่ะ อันนี้คือดอกนะคะ นี่คือดอกบลูเบอร์รี่นะ เนี่ยทุกคนดู คือต้นหนึ่งนี่แบบเต็มแบบจุกๆอะทุกคนดู โอ้โห ดูค่ะ เพียบเลยอะนี่ถ้าสมมติว่าไม่ตอนกลางคืนไม่ติดลบนะ ปีนี้นะคะ โอ้โห เก็บจุกๆเลยจ้า ดู โอ้โห สุดๆไปเลยอะโอ้ยสวย สวยมาก เดี๋ยวบีจะให้ดูปลานะว่าได้อะไรบ้างนี่นะคะ โอ้โหดู อุ้ยมันต้องเทออกมาแล้วเนี่ยเทแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยว ทุกคนนี่ค่ะที่ได้ ดู ตัวนิดเดียวเองอ่ะเดี๋ยวนี้บีจะปล่อยนะไม่ไหวแล้วจ้ะนี่ให้น้องไปเถอะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ นู่น ไปแล้วจ้ะคือตัวเล็กมาก แล้วก็อันเนี้ยดูพุงตัวนี้ทุกคนดูพุงตัวนี้อุ้ย คือตัวเนี้ยมันกินปลาตัวเล็กไปนะเพราะปลาเฮากินเนี่ยมันจะกินปลาด้วยกันไงทุกคนในท้องน่ะอาจจะมีปลา แซรกิหรือว่าอาเวนก็ได้อยู่ข้างในดูค่ะ อันนี้ก็ตัวเล็กค่ะเดี๋ยวบีจะปล่อย เนี่ยก็ตัวเล็กอันนี้คือแบบว่า ต่ำกว่า1กิโลถ้าต่ำกว่า1กิโลเขาให้ปล่อยค่ะเราก็ปล่อยไป ให้น้องไปเติบโตนู่นโอ้โหไปอย่างเร็ว แล้วก็อันนี้ก็คือแซรกินะคะนี่ก็ตัวเล็กเหมือนกันเนี่ย กินไม่อิ่มหรอกเนี่ยต้องปล่อยเหมือนกันแซรกิไปจ้ะ ไปเร็วไวมาก แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นโอ้นี่มันตายแล้วนี่ทุกคนนี่มันตายแล้ว อันนี้เป็นปลาอาเวน นะคะนี่ ไอปลาตัวนี้ก็อาเวนเหมือนกันดูค่ะ มันเป็นคล้ายปลาหมอแต่ตัวนี้ยังไม่ตายนะเดี๋ยวปล่อยน้องด้วยไปจ้ะ นี่ตริง มาค่ะทุกคนก็เดี๋ยวมาถึงคิวของ นี่เลยนะคะ อันเนี้ยบีลืมชื่อเขาทุกคนชื่อเขาชื่อว่าอะไรสักอย่าง กูลตากูลตาอะไรสักอย่างเดี๋ยวบีจะขึ้นชื่อให้ละกันเนาะ นั่นนะคะคือปลูกตรงเนี้ยทุกปีเนาะแล้วก็มันก็จะแบบว่าระย้วยระยะลงมาทุกคนโอเคเดี๋ยวไปปลูกกันเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวบีถึงเวลาดื่มกาแฟแล้วตอนนี้หิวกาแฟมากเลยทุกคนไปค่ะ ปลูก
Usein tämmöisissä puutarhahommissa, kato, pidetään tällä lailla käsineitä. Niin. Niin. Että voit tällä lailla ottaa mallia.
Sitten levitään sinne päin.
Joo. Sitten voisi tosiaan niin kuin katsoa sitä. Vaadi noin paljon multaa kyllä, jos niitä kastellaan. Siis ei ne juuret sinne uppoa. Mutta että joo, just niin. Tää lähtee nyt.
Sitten mä mietin, että säästää siellä vai miten.
Niin.